สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวดาทุกทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองจะมายกผ้าซิ่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าหัวเราะและตลกวรดานะคะ ที่วรดาเอามาใส่อย่างนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะอย่ามาโชว์ให้ท่านดูว่าผ้าซิ่นของเรานะคะ ใส่ แล้วใส่อย่างนี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะ ใส่อย่างนี้ก็สวยผ้าซิ่นเห็นไหมคะนี่ค่ะ ใส่แบบนี้ลายของเขาจะสวยงามมากแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผืนที่ลดราคานะคะหกร้อยเก้าสิบท่านใดสนใจทักงามมากนะคะวรดามาใส่ให้ท่านดูว่าผ้าซิ่นของเราเวลาใส่ไปอย่างนี้นะคะ สวยค่ะ สวยงามมากให้โชว์ดูเต็มรูปแบบแบบนี้ แล้วใส่แบบไทยๆใส่ง่ายๆสบายๆไม่ต้องลงทุนเยอะก็ใส่สวยได้ทั้งปีเลยนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อเป็นคลิปที่สองวรดาได้ผ้าซิ่นมาเยอะนะคะ ก็จะมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ขอให้ท่านฟังราคา แล้วข้อสำคัญตอนนี้วรดายังมีโปรส่งปีใหม่ฟรีนะคะ โอเคนะคะวรดาจะมาสตาร์ทตัวนี้ให้ท่านเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าชีกวาง คามชีกวางเนื้อเรียบ อันนี้ฟิล์มยี่ห้าโอ้สวยมากผืนนี้ ฟิล์มยี่ห้าสีเข้มนะคะนี่ค่ะ งาม ชีกวางสองตะกอฟิล์มยี่ห้าฟิล์มยี่ห้านี่เขาจะเล็กเส้นด้ายจะเล็กพิเศษ เพราะว่าฟิล์มยี่ห้ามันจะต่อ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 ความกว้างเท่ากันใช่ไหมคะความกว้างหน้าฟิล์มเท่ากันเมตรหนึ่งแต่เวลาเวลาใส่เข็มเข้าไปติ๊ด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 ยี่ห้าอย่างเงี้ยมันเยอะ มันเยอะเลยทำให้ต้องใช้ด้ายเส้นเล็ก แต่ถ้าฟิล์มยี่สิบมันจะเป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะ อันนี้คือแม่กี่ตอท่านอธิบายมาให้วรดาฟังวรดาก็เอามาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังเหมือนกัน อันนี้เหมือนเดิมจัดโปรเจ็ดร้อยบาทส่งฟรี เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีมีผืนเดียวนะคะ ครึ่งท่อนตัวนี้สวยงามมากวรดาก็มาแบ่งปันจัดสุดๆให้ท่านนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้สินค้าสวยๆงามๆตรงหน้าปกไม่โกหกลูกค้าก็ขอให้ท่านพิจารณาช่องวรดาผ้าคามที่จังหวัดสกลนครนะคะวรดาผ้าคามร้านตั้งอยู่ตลาดสมเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ มีเพจวรดาตาทิพย์มี YouTube วรดาตาทิพย์และ ช่อง YouTube วรดาผ้าคามเป็นคนคนเดียวกันหน้าแบบนี้ล่ะค่ะ ขอให้ท่านเข้าไปทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ทุกท่านค่ะเจ็ดร้อยถ้วนค่ะ สวย number one อีกเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ดูผืนของเขา กว้างค่ะเห็นไหมคะ สองเมตรกว่าอยู่แล้ว รับรองวรดาไม่เคยตัดออกตัดออก นี่ค่ะ ให้ท่านไปเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทถ้วนนะคะ ส่งฟรี มาอีกนะคะ เดี๋ยววรดาจะหาดู โอ้โห สวย เดี๋ยวยกก่อน เป็นหวัดค่ะ อันนี้เป็นงานดำนะคะ ชีกวาง ชีกวางสองตะกอน นี่ค่ะ งานดำงามมากนะคะ ตัวนี้ ครึ่งท่อนนะคะวรดาก็ยังแบ่งปันท่านเหมือนเดิมเจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้งานดำคามดำนะคะ สวยค่ะ คามที่ใช้ว่าคามดำนี่ไม่ใช่เคมีนะคะ จะเอาดำแต่เป็นดำดำธรรมชาติคือจะมีต้นไม้หรืออะไรพวกนี้แหละค่ะ เอามานะคะ มาผสมกันหลายอย่างค่ะ หลายอย่างหรือว่าเป็นต้นอะไรอ่ะ ต้นที่ที่แบบเอาไปย้อม ไปย้อมแหนะคะ อ่าย้อมแหดำๆนะคะ แล้วก็มาผสมกันนะคะ ต้นอะไรเนาะวรดาก็ลืมแล้ว ที่กินขมๆเวลาอันขอพูดค่ะ เวลาคนเอาไปฆ่าขี้กระตือกโบราณ <laughs> มะเกลือ นี่แหละค่ะ จะผสมมะเกลือนี่ไม่ใช่หมากเกลือนะคะ จะเป็นรากเป็นต้นหลายๆอย่างที่เอามาอะแดปใส่กันนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ว่าจะไปต้องเอามาเกลืออย่างเดียวเอาหน่อยไม่ใช่นะคะ เพราะมันทำไม่ได้มันไม่ติดมันไม่กิน อันนี้เขาก็เรียกว่าดำธรรมชาตินะคะ อันนี้วรดาก็ให้ท่านเหมือนกันเจ็ดร้อยบาทส่งฟรี อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ number สองค่ะ มีผืนเดียวแบ่งปันสุดๆเลยเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทถ้วนๆค่ะ สวยนะคะ ดูเลยงามเห็นไหมคะ แบบนี้สวยงามซุปเปอร์งามเลยนะคะ งามซุปเปอร์งาม โอ้เดี๋ยววรดาจะเอาแต่ครึ่งท่อนให้ท่านขึ้นอ่าโอเค ครึ่งท่อนตัวนี้ ยกให้ท่านต่อกันเลย ครึ่งท่อนตัวนี้เป็นสี่ตะกอคามเหมือนกันค่ะคามมะเกลือเหมือนกันค่ะ สวย กิ่งกิ่งผ้ารุ่นนี้น่ะ บางคนบางที่ขายเก้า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 ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่วรดายังให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เจ็ดร้อยส่งฟรีนะคะ ท่านใดที่อยากได้สินค้าช่วงโปรก็ทักมาสวยค่ะเจ็ดร้อยส่งฟรีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการทักทายมาได้ สินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยสุดๆนะคะ สุดๆ สินค้าแท้ๆ สินค้าดีๆ สินค้าไม่มีตำหนิเอามาให้ท่านแน่นอนนะคะ number สามค่ะ สวยมากเลย สวยจริงๆเลยนะคะ ดูผืนของเขานิ่ม อันนี้สี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอค่ะ แนะนำท่านชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเป็นสี่ตะกอต่อกันไปเลยนะคะ ตัวนี้สีตะกอท่านดูนะคะ ดูเขาสวยมาก นี่เป็นสีเทา เห็นไหมคะ สวย สวยมาก เทาคาม เทางาม งามมากผืนนี้สวยจริงๆ ก็ให้ท่านไปเจ็ดร้อยเหมือนกัน สวยแท้แน่นอน number สี่แต่ละผืนการันตีได้ว่าคัดเกรดมาแล้ว คัดสรรมาแล้วงาม อันนี้เนื้อนุ่มมากนะคะ number สี่ สี่ตะกอยกช่อยกดอกนะคะ สี่ตะกอยกช่อยกดอกนะคะ ตัวนี้งามท่านดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมากๆ เลือกทันก็ทัน เลือกไม่ทันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวรดาเลือกมาบางครั้งก็ยังไม่ทัน นี่ค่ะ สวย เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีค่ะ สวยไหมคะ มองดูอย่างนี้ก็ยังสวยเลยค่ะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ แล้วมา มาอีกตัวนี้วรดายกให้ท่านสวยเหมือนกัน อันนี้เป็นลาย เดี๋ยวยกให้ ลายนางเอกนะคะ ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาค ลายนี้จะเป็นลายที่ทำยากมาก มารอบไหนไม่ไม่ไม่พ้นวันหมดค่ะ วันนี้จริงๆตัวนี้มีสามผืนนะคะ แต่วรดาได้มาผืนเดียวเพราะว่าหลายคนก็เลยแบ่งกันไปเห็นไหมคะ สวยค่ะ งามมากแบ่งปันท่านนะคะ เราแบ่งปันท่านงามๆเจ็ดร้อยบาทส่งฟรี เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะ number ห้า หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ แบ่งปันสุดๆเลย วันนี้เรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนสุดๆนะคะเจ็ดร้อยบาท ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคลำตัวนะคะ อันนี้เรียกว่าลำตัวนะคะลำตัวลายนางเอกนะคะ ลายนี้ทำยากมากนี่ค่ะเห็นไหมคะ ถ้าคนไหนไม่เก่งก็ทำไม่ได้นะคะหมี่ตัวนี้จะแตกทันทีเลยโอเคนะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ ดอกพิกุลใหญ่อันนี้ก็สวยค่ะ มาตรฐานขายได้ทั้งปี อันนี้สองตะกอ สองตะกอชีกวางสองตะกอ เนื้อสวยงามมาก ท่านดูเชิงดูลาย แบ่งปันท่านเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ เจ็ดร้อยส่งฟรี อันนี้เป็น number หกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แบ่งปันสุดเต็มที่พิเศษเต็มที่นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ number หกดูเชิงดูลายเขานะคะ งามแท้แน่นอนสุดๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ งามจริงๆ ยกให้ท่านดูนี่ค่ะ ท่านแคปทางไหนได้ก็แคป ถ้าท่านเข้ามาดูมาชมท่านต้องการผืนไหนขอให้แคป number ติดด้วยนะคะ เราจะได้เช็คดูสินค้าตรงต่อกันนะคะ ดักแด้ใยไหมงามมาก ชีกวางดักแด้ใยไหมท่านดูเลยนะคะ เนื้อเรียบสวย อันนี้แบ่งปันสุดๆเหมือนกันเจ็ดร้อยยี่สิบสวยงามมาก สวยจริงๆ สวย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 มากเจ็ดร้อยยี่สิบราคาเหมือนกับพันกว่าบาทเลยนะคะ ตัวนี้แต่พิเศษให้เพียงเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ด เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบส่งฟรีเจ็ดร้อยยี่สิบส่งฟรี เมื่อท่านแคปขอให้แคปติด number ด้วยนะคะ หรือถ้าท่านแคปไม่ทันแคปไม่ถูกก็ทักบอกวรดานะคะ วรดาจะเข้าไปดูให้ หรือวรดาจะแชร์คลิปให้ท่านนะคะ เห็นไหมคะ ดูลายเขาสวยมาก โอ้งามจริงๆผืนนี้ อันนี้ทางนี้ อันนี้ทางนี้เห็นไหมคะ เอาทางไหนก็ได้เห็นไหมคะนี่สวยค่ะวรดาจะยกให้ท่านนี่ค่ะ สวยท่านแคปได้ทางไหนก็ทางนั้นเจ็ดร้อยยี่สิบส่งฟรีนะคะ สุดๆไปเลย สวยเหมือนกัน ชีกวาง สองตะกอดักแด้ใยไหม งาม อันนี้สีเขาจะออกเทาๆนิดนึง สวยหรูมากสีนี้ราคาเป็นพันเลยนะคะ ดักแด้ใยไหมเนื้อชีกวางเขาจะเป็นเนื้อเรียบเลยค่ะ วรดาให้เลยนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบนะคะวรดาไม่ขายถึงแปดร้อยขายเจ็ดร้อยยี่สิบเนื้อเรียบ เพราะว่าเที่ยวก่อนนู้นๆวรดาจะมีเนื้อสี่ตะโกมานะคะลายปลาได้ไม่กี่ท่านหรอกค่ะเพราะว่าของมาแค่สามผืนแต่รอบนี้ยังไม่ได้สักผืนเลยนะคะแต่ละรอบไม่เหมือนกันนะคะบางคนบอกว่าเออรอเอารอบหน้าไม่ได้ค่ะท่านได้ค่ะแต่ท่านไม่ได้ผืนเดิมท่านอาจจะได้ผืนใหม่สวยกว่าเดิมหรือขี้เหร่กว่าเดิมแล้วก็บอกท่านไม่ได้เพราะว่าสินค้าของเรามาก็ยังแต่ละรอบก็ยังว้าวตกตะลึงทุกรอบเลยสวยค่ะเลยได้ให้เลยนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบค่ะ ยังอยู่ค่ะ หกร้อยเก้าสิบส่งฟรี ดักแด้ชีกวงเนื้อเรียบเนื้อนิ่มนะคะอันนี้ยกให้ นัมเบอร์เก้า หกร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะส่งฟรี แล้วมาผืนที่วรดาใส่เห็นไหมคะไหลลงจนสุดเลย <laughs> นี่นะคะ ให้เหมือนกัน หกร้อยเก้าสิบจนหมดนะคะ จะลดให้ท่านจนของหมดเลยเพราะจะไม่ให้ของตกค้างใดๆทั้งสิ้นของร้านวรดาไม่มีตกค้างไม่มีของเก่าสะสมไม่มีของที่เอามาที่แบบว่าไปตัดไปแต่งแล้วเป็นของใหม่ไม่ใช่ของเนื้อหอมหอมการันตีได้เลยของทอใหม่นะคะโอเคหกร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะผืนนี้นะคะส่งฟรี ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดที่เข้ามาดูมาชมอย่าลืมนะคะหากท่านจะติดต่อหรือโทรหาวรดาก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกหรือ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะโทรหาวรดาก็ตอนเช้าถึงเที่ยงก็อาจจะรับไวหน่อยแต่ถ้าบ่ายมาแล้วเที่ยงเที่ยงมานี้บางครั้งวรดาอาจจะขับรถนะคะหรือไปส่งของไปตามของที่ขนส่งนะคะหรือว่าไปจอดรถบางครั้งก็ลืมเปิดเสียงอะไรประมาณนี้นะคะขอให้ท่านโทรอีกครั้งหรือถ้าท่านไม่โทรวรดาก็จะโทรกลับอยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งแบบ ตำหนิวรดานะคะว่าเออไอ้ทักไปก็ไม่ตอบไลน์ไม่อ่านไลน์ก็ขอให้เข้าใจด้วยค่ะว่าคนเดียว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 ทำงานคนเดียวค่ะเดี๋ยวหันหน้าหันหลังบางครั้งก็ลืมบางครั้งการมาตัดตัดตัดคลิปวิดีโออยู่ดีๆก็หลับเลยก็มีนะคะหลับได้สักประมาณสามสิบนาทีตื่นขึ้นมามามาตัดต่อนะคะต้องมาตัดต่อนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะที่เข้ามาซื้อสินค้าแล้วก็มาพูดคุยมาถึงไม่ซื้อก็มาทักทายคุยเล่นก็ได้ตามไลน์ที่เราเคยมีต่อกันนะคะบางคนก็ยังติดต่อกับวรดาตลอดมาพูดมาคุยวรดามีเวลาให้ท่านนะคะก็ยินดีพูดคุยนะคะบางคนนี่จะบอกเลยว่าอย่ามาคุยเล่นไม่มีเวลาเขาจะพูดนะคะมีมีคนพูดแต่วรดาทักมาเลยค่ะสามารถพูดคุยกันได้ แต่จะช้าหน่อยก็เป็นบางช่วงบางจังหวะเนาะคนเราก็มีงานต่างๆนานานะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนานนานๆมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีเป็นญาติพี่น้อง ของวรดาทุกคนนะคะเจียวบองยังมีนะคะ อย่าลืมยังทำทุกวันทางทุกเราก็จะทำอีกพรุ่งนี้นะคะ เตรียมสินค้าไว้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณค่ะ